สวัสดีค่ะ พบกับการพยากรณ์ดวงรายเดือนของชาวราศีพฤษภ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญอีกเดือนหนึ่งของคุณเลยค่ะ เพราะดาวหลายดวงที่ส่งอิทธิพลต่อชีวิตชาวพฤษภกำลังเคลื่อนไปในตำแหน่งที่ท้าทาย แต่ให้ผลดีคุณอาจรู้สึกว่าเรื่องรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปเร็วขึ้น งานที่เคยราบรื่นเริ่มมีแรงกดดันเพิ่มขึ้น คนรอบข้างมีทั้งผู้ที่สนับสนุนและคนที่อาจไม่เข้าใจคุณ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะพลังหลักของเดือนนี้คือบททดสอบที่จะนำไปสู่การเติบโต เมื่อคุณผ่านช่วงนี้ไปได้ ความมั่นคงระยะยาวจะรออยู่ข้างหน้าแน่นอนค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้ดาวเสาร์และดาวพฤหัสกำลังส่งพลังเข้ามาในภพการงานของชาวพฤษภ นี่คือช่วงที่หลายคนจะได้รับโอกาส ขยับขยายบางอย่างในหน้าที่การงาน อาจเป็นการเลื่อนขั้น ได้รับตำแหน่งใหม่ หรือได้รับมอบหมายงานใหญ่ที่ดูเหมือนเกินตัวในตอนแรก ช่วงต้นเดือน คุณอาจรู้สึกว่าภาระมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด งานที่เคยง่ายอาจซับซ้อนขึ้นมีรายละเอียดมากขึ้น ต้องจัดการหลายขั้นตอน แต่จำไว้นะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นการทดสอบใจที่จักรวาลส่งมาเพื่อยกระดับคุณ คำแนะนำคืออย่าหนีความรับผิดชอบในตอนนี้ เพราะผลลัพธ์ปลายเดือนจะพิสูจน์ว่าความพยายามของคุณไม่สูญเปล่า คนที่ตั้งใจจริง จะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ บางคนอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับตำแหน่งหรือหน้าที่ใหม่ที่รออยู่ในอีกไม่นาน อย่างไรก็ตาม ในที่ทำงานอาจมีบรรยากาศที่ไม่ค่อยราบรื่นนัก อาจเกิดสงครามเย็นหรือดราม่าระหว่างเพื่อนร่วมงาน มีบางคนที่พูดอย่างทำอีกอย่าง ทำให้คุณอึดอัดใจ คำแนะนำคือให้วางตัวนิ่ง เข้าโหมดผู้ใหญ่ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ เพราะสุดท้ายความนิ่งของคุณจะกลายเป็นพลังแห่งความน่าเชื่อถือถ้าคุณทำงานด้านการบริหาร งานราชการหรืองานที่ต้องใช้ความอดทน ช่วงนี้อาจเหนื่อยแต่ผลตอบแทนคุ้มแน่นอน และถ้าใครกำลังมองหางานใหม่ เดือนนี้มีเกณฑ์ได้สัมภาษณ์ หรือติดต่อจากองค์กรใหญ่ แต่ต้องเตรียมตัวให้ดี เพราะคู่แข่งก็ไม่น้อยเช่นกันค่ะ สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่พลังของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวแห่งการเคลื่อนไหวและพลังงาน กำลังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าแรงและไว แปลเป็นภาษาชีวิตจริงก็คือ เดือนนี้เงินมาไว แต่ก็ไปไวค่ะ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าเงินในบัญชีเคลื่อนไหวตลอดเวลา บางวันมีเงินเข้าเยอะมาก แต่ก็มีรายจ่ายที่วิ่งตามมาแบบไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่เกิดจากเรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุเล็กๆ หรือแม้แต่เรื่องจุกจิกในบ้าน เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าเสีย รถมีปัญหาหรือของจำเป็นต้องซ่อมด่วน อย่าเพิ่งตกใจหรือเครียดไปนะคะ เพราะพลังของดาวอังคารไม่ได้มาเพื่อทำร้ายคุณ แต่มาเพื่อกระตุ้นให้คุณขยับตัว ในทางหนึ่ง มันคือพลังที่ทำให้คุณตื่นรู้ทางการเงินมากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นว่ามีบางอย่างที่ต้องจัดการ ต้องวางแผนและต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินใหม่ บางคนอาจรู้สึกว่าทำไมเงินไม่พอใช้ ทั้งที่รายรับก็เท่าเดิม คำตอบคือดาวอังคารกำลังทดสอบให้คุณเรียนรู้ การบริหารพลังแห่งทรัพย์ เดือนนี้จึงเหมาะมากกับการทบทวนบัญชีรายรับรายจ่าย ลองเขียนออกมาให้เห็นชัดๆว่าเงินของคุณหายไปกับอะไรบ้าง เพราะแค่เห็นภาพชัด คุณก็จะเริ่มหาทางอุดรอยรั่วได้ทันที กลางเดือนเป็นช่วงที่พลังการเงินเริ่มนิ่งขึ้น และที่น่าสนใจคือดาวอังคารส่งต่อพลังให้กับดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวประจำราศีพฤษภของคุณด้วย นี่แปลว่าคุณจะเริ่มมองเห็นทางออกของปัญหาการเงิน บางคนที่กำลังเจรจาขอสินเชื่อ ขอความช่วยเหลือ หรืออยู่ในช่วงกู้เงินหมุนธุรกิจ มีเกณฑ์ว่าจะผ่านได้ง่ายกว่าที่คิดค่ะ ยิ่งถ้ามีผู้ใหญ่หรือคนที่คุณเคยให้ความเคารพเข้ามาช่วยพูดคุยให้ ผลลัพธ์จะออกมาดีเกินคาด เพราะช่วงกลางเดือนนี้ถือเป็นจังหวะทองของการพูด การเจรจาและการต่อรองทางการเงิน สิ่งสำคัญคือให้คุณรักษาความสุภาพและมีเหตุผล อย่าใช้อารมณ์ อย่าพูดในเชิงลบ เพราะคำพูดทุกคำของคุณตอนนี้มีพลังมาก อีกหนึ่งเรื่องที่โดดเด่นคือเงินจากความสัมพันธ์เก่า หรือโอกาสเก่าที่วนกลับมา บางคนอาจได้รับการติดต่อจากเพื่อนร่วมงานเก่า หรือคนที่เคยทำธุรกิจด้วย เขาอาจชวนคุณกลับมาร่วมงานอีกครั้ง หรือเสนองานพิเศษให้ ซึ่งสิ่งนี้มีโอกาสสร้างรายได้เสริมที่ดีมาก อย่าปิดกั้นตัวเอง ลองฟังเขาดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจค่ะ พอเข้าสู่ช่วงปลายเดือน ดาวศุกร์จะเริ่มส่งพลังด้านการดึงดูดทรัพย์เข้ามา นั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่คุณพูดหรือสื่อสารในช่วงนี้จะส่งผลโดยตรงต่อการเงินของคุณ ถ้าคุณทำอาชีพที่ต้องพูด ต้องนำเสนอ ต้องสื่อสารกับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นครูนักขาย พิธีกร คอนเทนต์ครีเอเตอร์ หรือแม้แต่พนักงานทั่วไป ขอให้ใช้คำพูดในเชิงบวกให้มากที่สุด พูดสิ่งที่คุณอยากเห็นเกิดขึ้นจริง เช่น ฉันกำลังดึงดูดรายได้ที่เหมาะสมกับคุณค่าในตัวฉัน เงินกำลังไหลเข้ามาอย่างราบรื่นและมั่นคง พลังของคำพูดในช่วงนี้มีผลจริงๆค่ะ เพราะดาวศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับแรงดึงดูด คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในสองสัปดาห์หลังจากกลางเดือน ไม่ว่าจะเป็นยอดขายที่เพิ่มขึ้น งานที่ติดต่อมาแบบไม่คาดคิด หรือแม้แต่คนที่อยากร่วมมือกับคุณในเรื่องที่สร้างรายได้ระยะยาว คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับเดือนนี้คือ พยายามเก็บเงินสำรองเล็กๆไว้ในบัญชีที่ไม่ใช้บ่อย แม้จะเป็นจำนวนไม่มาก แต่จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคงขึ้น และอย่าลืมให้รางวัลตัวเองเล็กน้อยเมื่อบริหารการเงินได้ดี เพราะพลังของความสุขจะช่วยดึงดูดโชคและเงินทองเข้ามาเพิ่มอีกทางหนึ่งค่ะ โดยรวมแล้ว การเงินของชาวพฤษภในเดือนตุลาคมนี้ แม้จะมีรายจ่ายแบบไม่ทันตั้งตัวบ้าง แต่ก็เป็นเดือนที่เงินหมุนได้ และมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้น ขอเพียงคุณรู้จักวางแผนมีสติ และใช้คำพูดสร้างพลังบวก คุณจะสามารถเปลี่ยนพลังของดาวอังคารที่ดูแรงในตอนแรก ให้กลายเป็นพลังแห่งการขับเคลื่อนชีวิตทางการเงินที่มั่นคงได้แน่นอนค่ะ มาที่เรื่องหัวใจของชาวพฤษภกันบ้างค่ะ ดาวศุกร์ผู้เป็นดาวประจำราศีของคุณในเดือนนี้อยู่ในตำแหน่งสว่างและแรง แปลว่าเรื่องรักกำลังจะกลับมามีสีสันอีกครั้ง คนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง อาจเป็นคนในแวดวงงานหรือมีความสามารถโดดเด่น คุณจะเป็นฝ่ายรู้สึกอยากเข้าไปทำความรู้จักก่อน หรือพูดง่ายๆคือคุณจะกลายเป็นฝ่ายรุกค่ะ แต่ดาวแห่งความสัมพันธ์ยังอยู่ในมุมที่ต้องเรียนรู้กันเยอะ อาจต้องปรับตัวกันหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องแนวคิดและนิสัยส่วนตัว ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมลดทิฐิ ความสัมพันธ์อาจไม่ไปต่อ แต่ถ้าทั้งคู่พร้อมเปิดใจ มีโอกาสพัฒนาเป็นความรักที่มั่นคงและยาวนานมาก สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้คุณค่อนข้างยอมแฟน อาจเป็นเพราะคุณเข้าใจสถานการณ์ของเขา หรืออยากรักษาความสงบกลางเดือน คนรักอาจมีเรื่องให้ต้องพึ่งคุณมากเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องใจ หรือปัญหาครอบครัว ถ้าคุณรักจริงและพร้อมช่วยเหลือ นี่จะเป็นจังหวะที่ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น แต่ถ้าความสัมพันธ์เริ่มมีช่องว่างอยู่ก่อนแล้ว ความเหนื่อย ความรำคาญ หรือความอึดอัดใจจะชัดเจนมากขึ้น ระวังอย่าใช้คำพูดประชดประชัน เพราะจะกลายเป็นชนวนใหญ่ได้ มาถึงอีกหัวข้อที่หลายคนรอคอย คือโชคลาภของชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนนี้เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่โชคจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ เพราะดาวพฤหัสผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งบุญ ความเมตตา และความโชคดี กำลังเคลื่อนเข้าสู่มุมดีในดวงชะตาของคุณอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม ถือว่าเป็นจังหวะทองของการได้รับพลังดีจากจักรวาล คุณอาจจะได้โชคจากสิ่งที่ไม่คาดคิด เช่น ของที่เคยให้ไว้กับใครโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน น้ำใจที่คุณเคยช่วยเหลือผู้อื่นไว้เมื่อหลายเดือนก่อน หรือแม้แต่คำพูดดีๆที่เคยปลอบใจใครไว้ สิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับมาส่งผลให้คุณได้รับผลบุญในรูปแบบของเงินทองโอกาส หรือสิ่งของมีค่าที่ไม่คาดคิด บางคนอาจได้ของขวัญจากผู้ใหญ่ บางคนอาจได้เงินคืนจากหนี้เก่าที่คิดว่าไม่มีทางได้แล้ว หรือแม้แต่มีคนยื่นโอกาสใหม่ๆมาให้ ไม่ว่าจะเป็นงานพิเศษ รายได้เสริม หรือการชวนร่วมลงทุนเล็กๆ ทั้งหมดนี้ถือเป็นพลังของดาวพฤหัสที่กำลังหนุนคุณอยู่เต็มที่ และถ้าคุณเป็นสายเสี่ยงโชค ชอบลุ้นตัวเลข เดือนนี้ให้จับตาเป็นพิเศษในช่วงกลางเดือน เพราะพลังของดาวพฤหัสกับดาวศุกร์จะส่งผลดีร่วมกัน โดยเฉพาะวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เป็นช่วงที่พลังของโชคแบบฟ้าเปิดทำงานแรงมาก สิ่งที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย สิ่งที่เคยหวังไว้แบบเล็กๆ จะเริ่มเห็นผลจริง แต่ต้องขอเตือนไว้นิดหนึ่งค่ะ โชคในเดือนนี้เป็นโชคที่มาจากเจตนาดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะเสี่ยงโชค ขอให้เริ่มต้นด้วยการทำบุญเล็กๆก่อน เช่น ถวายสังฆทาน ทำบุญโรงศพ หรือบริจาคอาหารให้สัตว์จรจัด ถือเป็นการเปิดทางบุญเพื่อให้พลังงานแห่งโชค ไหลเข้ามาอย่างราบรื่นมากขึ้น อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือโชคของชาวพฤษภในเดือนนี้ มักมาในรูปแบบของคำพูด สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณประกาศ หรือสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ จะมีพลังมากกว่าปกติ เพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณ กำลังส่งพลังเสริมด้านการสื่อสารและการดึงดูดทรัพย์ ดังนั้นถ้าคุณทำอาชีพที่เกี่ยวกับการพูด เช่น ครูนักขาย คอนเทนต์ครีเอเตอร์ หรือยูทูบเบอร์ ให้ใช้คำพูดเชิงบวกให้มากที่สุด พูดถึงความสำเร็จ พูดถึงความมั่งคั่ง หรือแม้แต่การอธิษฐานด้วยใจที่มั่นคง จะช่วยดึงดูดพลังโชคลาภเข้ามาได้อย่างเห็นผล และอย่าลืมค่ะว่าสิ่งที่คุณคิดคือสิ่งที่คุณดึงดูด ดังนั้นอย่าพูดคำลบ อย่าบ่นว่าไม่มีดวง ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าฉันมีโชค ฉันพร้อมรับพลังดี เพราะเพียงเท่านี้ จักรวาลก็พร้อมจะตอบรับในสิ่งที่คุณขอแล้ว มาดูกันที่สีเสริมโชคประจำเดือนตุลาคมของชาวพฤษภกันบ้างค่ะ เดือนนี้มีสองสีหลัก คือสีเขียวหยกและสีชมพูอ่อน สีเขียวหยกจะช่วยเสริมพลังแห่งความมั่นคง ความสมดุลและการเงิน ใส่สีนี้ในวันที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่น วันเจรจา วันประชุม หรือวันที่ต้องไปธนาคาร จะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้น ส่วนสีชมพูอ่อนจะช่วยเสริมเสน่ห์ ความเมตตา และดึงดูดโชคลาภจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจ ถ้าใส่สีนี้ในวันศุกร์หรือวันพุธกลางวัน พลังของคุณจะดูอ่อนโยน มีรัศมีมากขึ้น เหมาะกับคนที่ต้องพบปะผู้คนหรือติดต่อธุรกิจค่ะ และสุดท้ายอยากฝากข้อคิดสั้นๆสำหรับชาวพฤษภในเดือนนี้ว่า โชคไม่ได้มาเพราะความบังเอิญ แต่เกิดจากบุญที่สั่งสมและเจตนาดีที่เราส่งออกไป ยิ่งคุณให้ ยิ่งคุณพูดดี คิดดี และทำดี พลังโชคลาภก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเดือนตุลาคมนี้ อย่าลืมยิ้มให้บ่อย ตั้งใจอธิษฐานในสิ่งที่อยากได้ แล้วบอกกับตัวเองทุกวันว่า ฉันพร้อมรับโชค และฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง แล้วคุณจะได้เห็นเองค่ะว่าจักรวาลพร้อมจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณจริงๆค่ะ เรื่องสุขภาพของชาวพฤษภในเดือนนี้ ต้องระวังระบบทางเดินอาหารค่ะ โดยเฉพาะปัญหาท้องอืด กรดไหลย้อน หรืออาหารไม่ย่อย เกิดจากการกินไม่เป็นเวลา หรือเครียดสะสมจากงาน ถ้าเริ่มรู้สึกแน่นท้อง หรือมีอาการเวียนหัวบ่อย ควรพักผ่อนและจัดการอาหารให้เหมาะสม เลี่ยงของมันของทอด และกาแฟในช่วงกลางคืน หากมีเวลาลองฝึกสมาธิสั้นๆก่อนนอน หรือฟังดนตรีเบาๆจะช่วยให้หลับดีขึ้นมาก สุขภาพโดยรวมถือว่าไม่ได้แย่ แต่ร่างกายกำลังเตือนให้คุณพักบ้าง อย่าหักโหมเกินไป เพราะคุณมีภาระมากในเดือนนี้ โดยสรุปแล้ว ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเดือนแห่งการพิสูจน์ตัวเอง แม้จะเหนื่อย มีอุปสรรค หรือมีค่าใช้จ่ายไม่คาดคิด แต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นบันไดพาคุณขึ้นสู่ความมั่นคงระยะยาว สิ่งที่ควรโฟกัสคือความอดทน ความนิ่ง และการทำดีต่อเนื่อง เพราะบุญที่คุณทำไว้จะเริ่มส่งผลตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป และในช่วงปลายปี คุณจะเห็นผลชัดเจนว่าความเหนื่อยในวันนี้ไม่สูญเปล่าเลยค่ะ ขอให้ชาวพฤษภทุกคนโชคดี ได้รับพลังบวกจากจักรวาล มีความสุขทั้งในงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ และอย่าลืมใช้พลังใจดีๆของคุณแบ่งปันให้คนรอบข้าง เพราะยิ่งให้มากเท่าไหร่ โชคดีจะยิ่งกลับมาหาคุณมากเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ